ถ้าหากว่าคุณอยากปลดล็อกชีวิตสิ่งแรกที่คุณควรทำก่อนที่คุณจะไปเรียนรู้อะไรต่างๆก็คือฟังให้ดีให้คุณสำรวจตัวเองว่าวันนี้คุณยังไม่ให้อภัยใคร ต้องสำรวจนะคะซึ่งจริงมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวใกล้ใจมากเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับ NLP โคตรเกี่ยวเลยเมื่อก่อนนี้ต่อต้านมากแต่ทุกวันนี้โคตรเชื่อ วันนี้คุณลองไปสำรวจว่าคุณโกรธใครคุณลองไปสำรวจว่าใครที่ทำให้คุณแค้นบางคนเจอสถานการณ์บางอย่างไม่เหมือนกันฝังลงไปจิตใต้สำนึกไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกันก็คือเราให้อภัยได้แต่เราไม่ให้ เราพูดแต่ปากว่าเราให้อภัยเราไม่โกรธแล้วเราไม่โกรธพ่อแม่เราไม่โกรธเพื่อนเราไม่โกรธคนที่ทำให้เราเจ็บเราไม่โกรธสามีเราไม่โกรธภรรยา หรือบางคนแยกย้ายแยกทางกันแล้ว กับโอ๊ยครูจะไม่ให้อภัยได้ยังไงก่อนจะเลิกกันก็ตีกันอะไรกันทุบตีกันนู่นนี่หรือว่าก่อนที่จะโตมาพ่อแม่ก็ทุบตีพ่อแม่ก็เอาไปทิ้งอะไรแบบเนี้ย คุณดูนะคะเราอะได้รับเหตุการณ์และสถานการณ์ไม่เหมือนกันแล้วฝังเข้าไปในจิตพอเรานำสถานการณ์ฝังเข้าไปในจิตการเคลียร์คลายสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะเราไม่ถูกฝึกไง อย่าปฏิเสธนะคะถ้าเราไม่ถูกฝึกเราจะไม่ฝึกจากเรื่องเล็กๆมันกลายเป็นหอกที่มันทิ่มเราครั้งเดียวอ่ะเราจับมันทิ่มเราแล้วเราเล่าเราแล้วเราเล่าทิ่มตัวเองเหมือนคนที่บูลลี่เราหรือด่าเราอ่ะครูเคยโดนเรียกว่ายายแก่ยายแก่บ่อยมากเลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดเราอ่ะเอาเรื่องเล็กๆอ่ะคือแบบยายแก่ทำไมเราอ่ะไม่เอาสิ่งที่เหมือนพระอาจารย์วอท่านบอกอ่ะทำไมเราไม่เอาสิ่งที่คนบูลลี่เราหรือว่าเราหรือทำให้เราเจ็บอะค่ะ มาพัฒนาให้เราแบบ สำเร็จกับสิ่งนี้ค่ะเหมือนแบบเป็นบันไดทำให้เราไปสู่ความสำเร็จล่ะทำไมเราต้องเอามันมาทิ่มมาแทงกับคำว่ายายแก่ยายแก่ยายแก่แล้วก็แก่เอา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 เพราะว่าเราอะค่ะเอาคำว่ายายแก่มาซ้ำเติมให้ตัวเอง ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกปลดปล่อยไม่ฝึกให้อภัยไม่ฝึกที่จะเรียนรู้การแกะมันเหมือนกระหล่ำเหมือนทุกคนรู้จักหัวกระหล่ำใช่ไหม กระหล่ำอะค่ะ คุณสังเกตนะภายนอกของกระหล่ำอะมันจะชอบแบบเสียง่ายช้ำแล้วกว่าเราจะได้กินกระหล่ำดีเราต้องแกะกระหล่ำออกทีละหูทีละใบ ทีละใบทีละใบแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกแกะมันออกทีละใบ มันเป็นไงคะ มันก็เน่าเข้าไปทีละใบ ทีละใบ ทีละใบทีละใบสุดท้ายมันไปเน่าในใจกลางค่ะมันก็ไปเน่าในใจกลางกระหล่ำค่ะกินไม่ได้ทั้งหัวค่ะนั่นหมายความว่าชีวิตของเราก็ไร้ค่าค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง แกะมันออกให้เราเห็นคุณค่าของกระหล่ำหัวนั้นน่ะที่แกะมันทีละใบมันจะค่อยๆเห็นแกนในไปเรื่อยๆค่อยๆดีไปเรื่อยๆคุณต้องฝึกให้อภัยเข้าใจนะคะฝึกให้อภัยให้อภัยตัวเองให้อภัยคนรอบตัวต่อให้มันเจ็บปางตายคิดแค่นี้พอต่อให้คุณไม่ให้อภัยเขาก็ตายคุณก็ตาย นะคะไม่มีใครเก็บคุณไว้โลกใบนี้ไม่เก็บใครไว้เลยไม่เก็บคนที่เราเกลียดไว้ไม่เก็บคนที่เรารักไว้ไม่เก็บแม้กระทั่งตัวเราเอาไว้โลกนี้ให้เรามายืนอยู่บนพื้นที่ไม่นานเหมือนเรามาเช่าพื้นที่อยู่อะค่ะวันนี้โลกนี้เมตตาเรามากเลยให้เรามาเดินมาวิ่งมานั่งมายืนบนโลกนี้แต่โลกนี้ไม่ได้ให้คุณอยู่ถาวรเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนจงรู้เอาไว้ค่ะวันนี้ไม่ว่าคุณจะโกรธใครเกลียดใครไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกยังไงกับใครสุดท้ายโลกก็ถีบคุณออกสุดท้ายโลกไม่เก็บคุณไว้อ้างอะไรไว้ก็เอาไปไม่ได้บ้านราคาเป็น100 ล้านก็เอาไปไม่ได้รถราคาเป็น10-20 ล้านเอาไปไม่ได้ สิ่งเสื้อผ้าซื้อไว้ประมาณ3-4-5 พันตัวใส่ไม่หมดก็เอาไปไม่ได้ทิ้งไว้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรอย่าไปอะไรอาวรณ์อย่าไปเสียดายอย่าไปรักอย่าไปหลงมันมากเอาแต่พองามแล้วรู้สึกแค่ว่าโอเคมาเช่าเขาอยู่เดี๋ยวก็ไปแล้วแล้วคุณจะสบายใจไม่เปรียบเทียบอะไรกับใครนะคะ